มาพี่น้องผ่าสอง รู้จักไหมผ่าสองระบบสี่สิบแปดโวลต์ เราก็เอามอเตอร์เครื่องซักผ้าโตชิบ้านี่แหละมาทำ รู้จักซ็อกเก็ตนะ นี่ซ็อกเก็ต เอา ขั้นแรกเลยแล้วก็ เอาซ็อกเก็ตวางมาหาตัวเองได้ปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บแล้วก็ เอาซ็อกเก็ตออกปุ๊บมันจะมีอยู่หกช่องนะเห็นไหมพี่น้อง หกช่อง แล้วก็แบ่งครึ่ง ข้างขวานี่คือกาว ข้างซ้ายนี่คือสายไฟแล้วเราจะผ่าสองหมายความว่าเราจะตัดครึ่ง ให้เป็นระบบสี่สิบแปด สี่สิบแปดก็คือให้โวลต์มัน หมุนหนึ่งร้อยห้าสิบรอบให้มันเตลิดเลยสี่สิบแปดนะเพื่อ มันจะชาร์จอะไร ให้ให้โวลต์มันเกินสี่สิบแปดมันถึงไฟมันถึงจะเข้าระบบได้นะพี่น้อง คือความหมายที่ที่เราทำไมผ่าตัดผ่าสามผ่าสี่ผ่าหกผ่าสอง ก็คือเราจะเอา กำลังไฟตัวโวลต์นี่แหละไปดันเพื่อ ที่จะเข้า ให้ให้เข้ากับไประบบที่เราจะนำไปชาร์จถ้าเราผ่าสาม มันต้องหมุนประมาณ สองร้อยรอบนะมันถึงจะถึงหกสิบโวลต์ มันก็จะยากใช่ไหมนะมันต้องรอลมแรงๆอย่างเดียวลอตโต้ก็เลยเอาผ่าสอง ผ่าสองซะ คือหมุนหนึ่งร้อยห้าสิบรอบขึ้นปุ๊บมันก็ได้ห้าสิบกว่าโวลต์ก็แสดงว่ามันเข้าระบบสี่สิบแปดได้ หกสิบโวลต์ที่ลอตโต้หมุนเอามือหมุน ลอตโต้สังเกตจากตัวเอง ก็คือมือหมุน พี่น้องก็ วางมันท่านี้นะอย่าลืมวางท่านี้ ซ็อกเก็ตหันซ็อกเก็ตมาหาตัวเอง อ่าแล้วก็ดึงออก แล้วเราเราเราจะนับยังไง นับแบบนี้ ไอ้ ไอ้โคนที่หนึ่งแล้วเราแบ่งครึ่งนี่ มันมีอยู่หกช่องนี่เราก็แบ่งครึ่งด้านขวาสามด้านซ้ายสามด้านซ้ายมันคือสายไฟ เราก็ หากระดาษเนี่ยมามาเขียนเลขนี่เอาตัวนี้เป็นจุดที่หนึ่งเขียนโลไปเลยให้ครบสามสิบหก ครึ่งหนึ่งของสามสิบหกก็คือสิบแปด อ่าสิบแปดนี่นับไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบแปดปุ๊บ พอถึงสิบแปดเราก็ขีดเลยขีดครึ่งสิบแปดกับสิบเก้าจะครึ่งกันครึ่งกันเด้อ อันนี้จะทำยังไงทีนี้ หมุนแบบนี้ จำไว้ว่าต้องเขียนกระดาษทำแบบเราตัวมันถึงจะเข้าใจง่าย คือเอามาอธิบายเพื่อให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆแหละ ปึ๊บ พอถึงสิบแปด แล้วก็แบ่งครึ่งสิบแปดกับสิบเก้าตอนตัดให้ตัดมาด้านซ้ายนี่ ตัดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วสายไฟสองข้างนี้มันจะแยกออกจากกันปึ๊บ โคด้านขวานี่จะเป็นกาว โคด้านซ้ายนี่จะเป็นสายไฟนี่ก็จะเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม ก็เป็นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่จะเป็นสายไฟขวามือนี่จะเป็นกาวจุ้มใส่กันวิธีตัด ดู อย่าลืมจับ นะเข้าใจนะแบ่งครึ่งผ่าสองคือหมายความว่าแบ่งครึ่งกันเพื่อจะนำไปชาร์จระบบสี่สิบแปดโวลต์ ปึ๊บเราก็ จับตัวที่สิบเก้าสายไฟมัน สัมพันธ์กับตัวไหนตัวที่สิบหกเห็นไหมแล้วก็ตัดกลางมันนี่ นี่ เนี่ยตัดปุ๊บเอาเด้งมันขึ้นมา ปุ๊บนี่ อันนี้ก็เอาออกมา ง่ายสุดผ่าสองอ่ะ แต่ว่าคน นี่คือตัวที่สามที่เราโตต่ำแล้วก็จับยี่สิบ ยี่สิบมันสัมพันธ์กับสิบเจ็ด ตรงกลางเออนี่ โอเค แล้วก็ยี่สิบเอ็ด มันสัมพันธ์กับสิบแปด ปึ๊บเออมันก็จะแยกออกกันเป็นสองชุดเลยทีนี้ เออซ้ายก็เป็นอีกชุดหนึ่ง นี่เราเขาเรียกผ่าสองผ่าสองนี่คือ กระแสมันจะได้ไม่ไม่มากเท่าผ่าสามผ่าสี่เด้แต่ว่า มันมีโวลต์ เพียงพอที่จะไปดัน ดันเข้าระบบสี่สิบแปดตัวเดิมๆมันก็คือร้อยกว่าโวลต์ มีหนึ่งถึงสามแอมป์แอมป์กว่าถึงสามแอมป์กว่า แต่มันเป็นร้อยโวลต์ถ้าเอาไป ชาร์จมันก็จะเกินตัว charger เนาะ charger มันก็สูงสุดก็ณปัจจุบันที่เห็นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ นะ แล้วก็เอาเอาเอา charger ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นี่แหละมาทำ นี่ขวาเป็นสายไฟ แล้วก็จุ่มมันใส่กันขูดก่อนได้อย่าลืม ขูดจุ่มแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็ไล่มานี่อัน อันแรกมาใส่อันแรกนี่ อันกลางมาใส่อันกลาง อันสุดท้ายก็มาใส่อันสุดท้าย เนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวนี้ ถ้าถ้าใครจะใส่ซ็อกเก็ตด้วยก็เอาหินเจียนี่แหละ เจีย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 ออกเจียให้มันทะลุไปหาไอ้นี่แล้วก็บัตรจี บัตรจีมันจะเป็นแบบไหน เราก็จะได้ประมาณนี้นี่แหละเขาเรียกผ่าซองจำได้เนาะจำกระดาษลอโต้นี่ทำแบบกระดาษแบบลอโต้นี่มันจะได้เข้าใจง่าย วิธีผ่าตัดลอโต้ก็ทำอย่างนี้แหละให้ เข้าไปดูใน Facebook เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ ใครถนัดดูตรงไหนก็ดูตรงนั้นแหละ เออ ไม่จะอยู่ท่านี้ ฮึบหันซ็อกเก็ตมาหาตัวเอง ฮึบ ใช่ปะคือพวกเขาเนี่ยเอ้ย เออเข้าแล้ว กาวคือเรา จี้เดียวเด้อเพราะว่ามันมันมันเชื่อมติดต่อกันอยู่แล้วกาว แต่ว่าไอ้เรื่องไฟนี่มัน สายไกลสายมัน นี่ อย่างนี้ อันแรกตรงนี้มันจะไปนู่น เอาบ่หอดเมียงเอ้ย ตัดผิดตัวหางไหม ได้ต่อสายไฟไหมหาไหม ตัดไม่ถึงพี่น้อง รีบๆนะนี่แหละประมาณนี้แหละ เอาอันแรกนี้มาใส่ อันแรกนี้อันกลาง ไปใส่อันกลางนี้ อันสุดท้ายก็มาใส่อันสุดท้ายต่อกันถ้ามันไม่ถูกมันจะไม่หมุน ไม่ smooth นะมันจะกึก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  จะพอรู้เนาะแล้วก็เลี้ยวออกมาใหม่ จำง่ายๆนะ กาวก็ วนมาใส่กาวจบแค่นี้แหละ เดี๋ยว ง่ายๆเราผ่าสองระบบสี่แปดนี่ตัวที่สาม เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเยอะแล้วสี่สิบแปดโวลต์ ระบบยี่สิบสี่ระบบสิบสองเริ่มหายแล้ว นะ ใครก็ใช้แต่อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ เอาแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ